สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับตอนเช้า บรรยากาศของสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ แคมปิ้งกันเต็มเต็นท์ ซอยเก้า Channel จากรายการหกหกนะครับ ถ่ายเว็บหน้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเปิด บรรยากาศ ป่า ป่าพื้นที่เปิดบรรยากาศของป่า ดูบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ที่ลานแคมปิ้งแล้วก็ นี่เราก็ set up เต็นท์เริ่ม set up เต็นท์ ครับวันนี้มีสมาชิก พี่ชายพี่เขยมาจาก มหาสารคามมาร่วม ในการที่จะแคมปิ้งกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ปีที่สองที่เราแคมปิ้งกันนะครับปีแรกนี่แคมปิ้งครอบ ไปครอบครัวเดียวปีนี้มี พี่ชายกับพี่สาวมาร่วมแจมด้วยนะครับ จากมหาสารคามนะครับ ยินดีต้อนรับครับบ้านฉันสายเก้ามาวันนี้ก็บรรยากาศแคมปิ้งริมน้ำที่สวนพฤกษศาสตร์ ระยองนะครับป่าเสม็ดโบราณนะครับ บรรยากาศภาพรวมตอนนี้ก็เริ่มแดดร่มลมตกนะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศ ป่าพื้นที่ชุ่มน้ำนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอกางเต็นท์กันก่อนให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อย ดูที่จะมี ปาร์ตี้มีอาหารอะไรกินกันบ้างนะครับเย็นนี้นะครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้ว เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรยากาศริมน้ำเลยสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะบรรยากาศตอนเย็นนี่ชิลมาก บรรยากาศ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ท้องฟ้าสี เหลืองทองสวยงามนะนี่ก็ก่อไฟแล้วเตรียมปิ้งย่างทำอาหารกินกันแล้วนะครับ บ้านฉันซอยเก้า Channel
ได้จักวิวแล้ว
นี่บรรยากาศแล้วก็ อาหารเราก็เริ่มเสร็จบ้างแล้วนะครับมีส้มตำมี
อ่ามีส้มตำถั่วตำแตงอีกไหม
กุ้งเผา ย่างหมึกนิดๆหน่อยๆครับวันนี้นี่มันก็กำลังย่างอยู่นะครับวันนี้ก็ พี่สาวพี่เขย ผอบอนะครับพี่ฟางก็ ทานอาหารนะครับทานทานไปย่างไปนะครับ
ไม่ต้องล้างครบเลย
อากาศวันนี้ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ดึกมาน่าจะพอได้อยู่นะครับ นี่บรรยากาศริมน้ำ สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ อันนี้ก็เป็น บริเวณลานกางเต็นท์จุดที่สองนะครับตอนนี้ ของใหม่นี้จะมีห้องน้ำแล้วนะครับเมื่อก่อนจะไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับห้องน้ำใหม่ ก็ห่างจากที่เรากางเต็นท์ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มเราก็มาอาบน้ำกันนะครับ ก็ โอเคครับ บรรยากาศยามเช้า มีหมอกจางๆอากาศก็เย็นสบาย ไม่ได้หนาวมากแต่ แต่ก็มีหมอกครับ ตื่นเช้ามาทีนี้ก็จะลงพายเรือคายักเล่นเรือกันนะครับ กำลังเตรียมตัวกันนะครับ จะออก อ้าวขอมือหน่อย นักท่องเที่ยว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำถามให้นะนี่แม่ยายติ๋วจะได้อิจฉา
เออ
ทำเป็นไหมเออดิมันเพียเขาปลาเลยแน่นอนนะ ให้เขาพักผ่อนสมองมั่ง
Good morning สวนพฤกษศาสตร์ระยองครับวันนี้ก็กำลังพายเรือคายักกันไอ้ตุ๊กยิ้มหน่อยหันมา โอเค
นู่นแม่ป้ายเขา
ไประวังระวังนี่กับระวังนั่น
บรรยากาศตอนเช้านะครับสงบเงียบ
เป็นเหมือนต้นไม้โบราณ
ทะเลหมอก
ไปทางเดียวที่เขาไปเลยค่ะ ตามไปได้เลย
เจอสะพานลักเสม็ดแล้วนะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวนะครับ เพราะว่า พายคนเดียวนะครับ มือหนึ่ง ถือโทรศัพท์ มือหนึ่งถือ พายเรือตามนะครับ ภาพอาจจะไม่ smooth มากนะครับ มือสมัครเล่นนะครับ มาถึงสะพานลักเสม็ดแล้ว ดูสิจะรอดไปยังไงเอ่ย ก้มหัวก็ได้ดอกฮึ ก้มเอาไม่ได้ดิ ต้องนอนหงายเหรอ
จะเห็นไปหอดเสาไหมล่ะ
มาดูนะครับ ทำไงถึงจะผ่านได้ครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นตาผมหมดเลยครับเดี๋ยวต้อง วางกล้องวางโทรศัพท์กันนะครับ สะพานรักเสม็ด อ้าว
เจสวยมาก
ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เยี่ยมมากมีหอยหอยเชอรี่เกาะอยู่ใบบัวเห็นไหมนะเห็นดอกบัวไหม
อืม ทีนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นก็มีเริ่มติดตามมานะครับ อากาศยามเช้าก็
โนโนเข้ามาตรงซอกนี้ต้นไม้เนี่ย เข้าไปเนี่ย
นี่ก็จะมีเส้นทางนะครับ มีเชือก สีเขียวผูก มัดเป็นสัญลักษณ์ของ ทางที่เราจะให้เราพายไปนะครับ เจ้าที่ก็จะผูกสีเขียวเป็นเส้นทางนะครับ ตามเส้นทาง จะได้ไม่หลงนะครับ ถ้าหลงมานี่ก็น่าจะงงอยู่นะเหมือนกันนะครับ เพราะ เส้นทางมันก็ ทะลุถึงกันหมด บรรยากาศชิลมากได้ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยครับ ถือว่าได้ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ชิลๆท่ามกลางธรรมชาติเสียงนก ก็ป่าเสม็ด เก๊กสวยๆตัดกับสายหมอกจางๆนะครับ ถือว่าโชคดีมากที่เจอหมอกวันนี้ป่าเสม็ดโบราณนะครับ ต้นต้นเสม็ดต้นไม้ก็จะใหญ่ กว่าที่ข้างนอกที่มา นี่เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่แล้วก็นิยมมา จอดเรือถ่ายรูปกันนะครับเพราะต้นเสม็ดต้นโตๆมันก็จะ มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันนะครับ
ว้าวสวย โอ้ มาแล้วเนี่ยมาแล้ว มาต้นเขา โอ้ ฝั่งนู้นก็ ว้าว
อ๋อแต่น้ำมันน่าจะตื้นนะคะเนี่ย
อืม
คุณที่จะพายต่อไปด้วยน้ำมันตื้นมากเลย
ลื่นอยู่ใช่ไหม
ตื้นตื้นแบบตื้นท้องเรือจะไม่ผ่านนะคะ
อ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสุดยอด อ๋อน้ำลง <laughs> ก่อนมันเนี่ย
ต้องออกทางเดิมไหมงั้นนะ
ต้องกลับทางเก่าเพราะน้ำมันไม่
อืมอ๋อ ไหนแล้วนี่ไง
อันนี้ถ่ายถ่ายรูปสวยๆ
อ่ะไปถ่ายรูปรวมกันหน่อยไปไปจอดถ่าย
เห็นนกตัวใหญ่ เกาะอยู่บนยอดไม้นะครับเห็นไหมครับซูมให้ดู นกอะไรตัวใหญ่มากเลย บรรยากาศคลาสสิกมาก
อันนี้เราว่าเยอะเมื่อก่อนไม่มีร้านค้าขายของแบบนี้นะ อันนี้เราว่าเริ่มเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเรามีร้านมีอะไรเยอะ
จะกลับกันนะครับ
เหมือนนก
อ๋อไม่ต้องพาย
นั่นไหนไหม
โอเคจะกลับกันแล้ว ผ่านภัยช่วงบรรยากาศกันมาพอสมควรเลยก็จะกลับแล้วครับ
เรียกว่าอัศจรรย์อัศจรรย์อัศจรรย์
ไปหากินกาแฟกาแฟกินข้าวเช้ากัน
อัศจรรย์อัศจรรย์หัน
อุ่นว่ะโอ้ยนกเยอะว่ะ แม่นก เนี่ยตัว
อ๋อมาส่งอีกแล้ว
หมอกก็ยังมีอยู่นะครับจางๆนะครับก็ยังมีหมอกอยู่ถือว่าวันนี้ถือว่าโชคดีมาเจอที่มันไม่ได้มีหมอก
จำวันเสาร์ จำวัน
ก็ทำให้บรรยากาศมันสวยขึ้นไป
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมนกบินแล้วบิน
แต่ไม่มีหมอกก็ก็คง สวยน้อยกว่านี้แต่ก็ยังสวยอยู่แต่คงน่าจะน้อยกว่านี้นะครับ
เขาเขาดูเราอยู่
มีนักท่องเที่ยวคณะอื่นก็มากันเหมือนกัน
ถ้าถ้าแดดออกบัวมันถึงจะบานเขาบอก อ๋อดูท่าน นี่แหละมันเป็นทางตามใช่ไหมเออเป็นทางกลับเนาะอ้อม
น่าจะทางกลับ โค้ง
มันจะเป็นหมอกอะไรนะวุ่นวายไม่มีที่อยู่ที่กิน
เนี่ย ยายาเวลาขึ้นไปเจอหมอกหมอกก็จะแบบอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นหมอกในต้นไม้อย่างเงี้ยบางทีเจอแบบทึบนอมเคยไปครั้งนึงเจอตัดสินใจถูกกันมากเลยนะที่มานอนที่นี่กัน
ใกล้ด้วยเนาะ
ใช่
ใกล้ด้วยแล้วก็แบบ มันบรรยากาศพอดีพอดี ไม่ถือว่าร้อนมากนะเมื่อคืนก็ได้
ถ้าไม่ห่มผ้าก็โอเคอะค่ะ
เออก็โอเคแล้วเปิดหน้าต่างนอนเลยนะเปิดหน้าบ้านนอนตอนแรกพี่ก็หวาดกลัวพอเห็นนอมปิดเปิดหน้าต่างหน้าบ้านนอนก็เปิดเลย
นะ
สบายเย็น
เข้ามาในเขตคลองคลองตัวนี้
เออ
มีมีดอกบัวนะครับ
เพื่อนก็พายเรือเก็บเวลา
แต่วันนี้ แดดไม่ออกนี่ ดอกบัวเราคงคงไม่บานนะครับ
ไป
แต่ก็ บรรยากาศก็ได้บรรยากาศหมอกเนาะ ถ้ามันได้ประกาศจะให้บัวบานมันก็ต้องแดดออกมีแดดหน่อยนึงดอกบัวถึงจะบาน ก็สวยไปคนละแบบนะครับ
หนาว มีพระอาทิตย์แต่หมอกมันหนาเลยไม่มีแสง
หมอกเยอะกว่า
มองเห็นพระอาทิตย์อยู่นะคะเนี่ยหมอก
เหมือนเหมือนมันมีผักตบเยอะๆ ไป กลับบ้าน ไปหาน้องฟาร์ม ไปกันเต้น
เดี๋ยวมองไปข้างหน้าอีกนะ
ถ้าเรารอได้นะแต่เรารอไม่ได้ ถ้าเรารอให้มันบัวบานโอ้
คือจริงๆถ้าแบบมีแดดนิดนึงนี่จะแบบหมอกความกดอากาศจะต่ำ
ย
ถ้าเก้าโมงอ่ะน้องว่าได้อยู่เนี่ย
ตอนนี้กี่โมงเอง
แปดโมงค่ะ
มันยังไม่แย้มเลยนะมันยังหุบมันยังหุบ
น้ำในบึงนี่ใสมากครับ มีแหนมีจอกมีพืชน้ำ สวยงามนะครับ ก็พายเรือกลับมาแล้วนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจก็แนะนำเลยนะครับสวนพฤกษศาสตร์ระยองมาเช้าๆนะครับ ปั่นเรือคายักเที่ยวชม ดอกบัว ป่าเสม็ดโบราณ รับรองว่า Amazing ครับ Amazing มากๆนะครับ สำหรับบ้านฉันซอยข้าว Channel วันนี้ก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เก็บตรงเก็บเต็นท์กันเดินทางกลับแล้วนะครับ โอกาสหน้าค่อยมากันใหม่นะครับสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ก็เป็นทริปที่สวยงามประทับใจนะครับ